ไม่อยากเป็นข้อเสื่อมตลอดชีวิตให้รู้ หก ข้อนี้นะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะรู้ข้อเสื่อมว่าเออเป็นข้อเสื่อมเนี่ยเกิดจากอายุนะครับเขาจะรู้อยู่แค่นี้เองนะครับ แล้วเขาก็จะไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมาถามผมที่โรงพยาบาลว่ารักษายังไงให้ข้อเสื่อมหายนะครับ ผมอยากจะบอกความลับให้นะว่าข้อเสื่อมเนี่ยถ้าเป็นแล้วไม่สามารถย้อนกลับได้นะครับ ดังนั้นใครถึงตรงนี้พิมพ์คำว่าป้องกันดีกว่ารักษานะครับ ความลับข้อที่หนึ่งของข้อเสื่อมก็คือ ข้อเสื่อมเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ข้อเข่าเสื่อมตำแหน่งเดียวนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะเห็นคนแก่เนี่ยเวลาลุกนั่งปุ๊บก็ต้องจับเข่าขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายเขาเนี่ยเป็นข้อเข่าเสื่อม แต่จริงๆแล้วข้อเสื่อมเป็นได้ทุกส่วนที่มีข้อต่อเลย ตั้งแต่กระดูกคอก็ได้ กระดูกหลังก็ได้นะครับ อย่างเช่น ดาราท่านหนึ่งนะครับที่ออกข่าวไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ ที่บอกว่าออกกำลังกายจนกระดูกคด อันนั้นเป็นลักษณะของข้อเสื่อมชนิดหนึ่งแต่ไปเกิดจากการออกกำลังกายแล้วทำให้ข้อเนี่ยมีอาการนะครับผิดรูปไปแล้วทำให้กระดูกหลังคดแบบนี้เป็นต้น ข้อที่สอง ข้อเสื่อมไม่ได้เกิดขึ้นจากอายุเพียงอย่างเดียว ข้อเสื่อมมีสิ่งกระตุ้นได้ด้วย เช่น การออกกำลังกาย ผมยกตัวอย่างตัวเองเลยนะครับ ผมเล่นบาสเกตบอลตอนประมาณมัธยมสองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนมัธยมสองเนี่ยผมก็กระโดดขึ้นไปแล้วคราวนี้ตอนลงมาเท้าทั้งสองข้างแตะพื้นไม่พร้อมกันทำให้เข่าข้างหนึ่งเนี่ยถูกแรงกระแทกมากกว่าอีกข้างหนึ่ง หลังจากนั้นผมก็เป็นข้อเข่าเสื่อมข้างซ้ายจากการเล่นกีฬา แต่บางคนอย่างเช่น คุณพ่อผม คุณพ่อผมเนี่ยหรือป้าป๊าผมเนี่ยเขาเคยอุบัติเหตุตอนเด็กนะครับทำให้กระดูกคอเขาเนี่ยเคยได้รับการกระทบกระเทือน ขนาดตอนเด็กนะได้รับกระทบกระเทือนนะ แล้วหลังจากนั้นอุบัติเหตุเหล่านี้ก็กระตุ้นให้คุณพ่อผมเนี่ยเขาเป็นกระดูกเสื่อมที่คอ สรุปแล้วผ่าตัดไปทั้งหมด สี่ ข้อที่คอนะครับ แล้วใส่ไทเทเนียมไปทั้งหมดประมาณ สาม ข้อนะแล้วทุกคนจะได้มองเห็นภาพเลยว่ากระดูกเสื่อมมันไม่ได้ขึ้นจากอายุอย่างเดียว มันมีตัวอื่นที่เป็นตัวเร่งด้วย ข้อที่สาม คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการนั่งเล่นมือถือนานๆหรือการนั่งทำงานนานๆก็ทำให้กระดูกคอเสื่อมได้ทำไมถึงกระดูกคอเสื่อมทุกคนลองนึกสภาพตาม จริงๆคนเราเนี่ยกระดูกคอจะอยู่ในท่านี้ แต่เวลาที่เราอยู่ในท่านี้นานๆเช่นทำงานเล่นทำคอมพิวเตอร์อ่านหนังสือหรือแม้แต่เล่นมือถือนานๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือตัวกระดูกคอเราเนี่ยมันจะถูกกดด้านหน้ามากกว่าด้านหลังทำให้ผลสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นกระดูกคอเสื่อมดังนั้นทุกคนลองเดินออกไปนะครับตามรถ บี ที เอส รถไฟฟ้าในห้างสรรพสินค้าลองดูนะครับคนที่สูงอายุแล้วบางคนจะยืนแล้วก็มีหลังค่อมๆมันเกิดจากการที่เขามีอิริยาบถบางอย่างเนี่ยที่ผิดท่าเป็นเวลานานๆแล้วสะสมมาเรื่อยๆเป็นตัวเร่งที่ทำให้กระดูกคอกับกระดูกหลังเขาอะเสื่อมแล้วทำให้โค้งมาข้างหน้า ข้อที่สี่คือบางโรคเนี่ยถ้าเรารักษาไม่ดีจะกระตุ้นข้อเสื่อมได้ยกตัวอย่างแล้วกันใครที่เป็นเกาต์บ่อยๆก็จะมีปัญหาเรื่องข้อนิ้วมือบวมข้อนิ้วเท้าบวมถ้าตรงไหนมีการอักเสบบ่อยๆตรงนั้นก็จะกระตุ้นให้เกิดข้อเสื่อมได้ดังนั้นตอนแรกเราเป็นเกาต์สักพักหนึ่งเราเริ่มมีอาการปวดโดยที่ไม่บวมแสดงว่าเราเริ่มเป็นข้อเสื่อมแล้วหรือบางคนเป็นรูมาตอยด์พอมันอักเสบบ่อยๆก็จะทำให้ข้อนิ้วมือผิดรูปลองไปดูนะครับถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่เป็นรูมาตอยด์จะดูเลยว่าพอมันอักเสบมากๆข้อมันจะเสื่อมครับแล้วก็กลายเป็นข้อนิ้วมือผิดรูปได้ข้อที่ห้าความอ้วนกระตุ้นข้อเข่าเสื่อมนะครับหมายความว่าตัวน้ำหนักตัวของเราเนี่ยมันมากมากทำให้กดทำให้ปกติรอยต่อระหว่างข้อต่อเนี่ยสมมุติว่ามันกว้างขนาดนี้นะทุกคนแล้วพอน้ำหนักเรามากขึ้นมันก็จะค่อยกดกดกดจนกระทั่ง ข้อเข่าเนี่ยมันไปติดกันแล้วเวลาเราเดินมันก็จะสีกันพอมันสีกันแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็เลยทำให้มีเศษกระดูกอ่อนเนี่ยหลุดออกมาทำให้บางคนพออ้วนเสร็จใครเป็นบ้างเดินแล้วเข่ามีเสียงกรุบกรับกรุบกรับนั่นแหละแม้ว่าจะยังไม่ปวดแต่ถือว่าเป็นสัญญาณของข้อเข่าเสื่อมระยะที่หนึ่งแล้วดังนั้นใครก็ตามที่อ้วนเริ่มมีเสียงกรุบกรับไม่อยากเป็นข้อเข่าเสื่อมไม่อยากขาโก่งนะครับตอนแก่นะครับให้ลดน้ำหนักเสียแต่วันนี้นะครับก่อนที่น้ำหนักจะกดลงไปเรื่อยๆกลายเป็นข้อเข่าเสื่อมระยะที่สองแล้วมีอาการปวดตอนเดินหรือตอนลุกนั่งข้อที่หกข้อเข่าเสื่อมรักษาไม่หายนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าเป็นข้อเสื่อมไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ตามมันรักษาไม่หายนะครับบางคนก็จะถามว่าเอ้าก็ในเมื่อมียาทำไมรักษาไม่หายยาที่เราเห็นกันนะครับมันเป็นยาลดอาการปวดมันจะแค่ลดการอักเสบลดอาการปวดแต่ไม่ได้ทำให้ข้อเข่าเสื่อมหายไปยาที่ชื่อว่ากลูโคซามีนเป็นยาที่เรากินเข้าไปเพื่อกระตุ้นการสร้างน้ำในข้อเข่าเป็นการหล่อลื่นแต่ถ้าข้อมันเสื่อมไปแล้วอะต่อให้เรากินกลูโคซามีนมันก็ไม่ได้ลดอาการปวดนะครับบางคนไปต่างประเทศซื้อกระดูกอ่อนปลาฉลามมากระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยถือว่าเป็นคอลลาเจนชนิดหนึ่งนะครับที่กินเข้าไปก็จะมีส่วนในการช่วยทำให้เขาเรียกว่าลดการอักเสบของข้อต่อได้แต่ไม่ได้รักษาข้อเสื่อมนะครับรวมถึงคอลลาเจนด้วยบางคนอาจจะได้ยินคำคอลลาเจนว่าสามารถช่วยรักษาข้อเข่าเสื่อมได้ผมบอกว่ามันไม่ช่วยนะครับงานวิจัยเขาบอกแค่ว่าถ้าเรารับประทานคอลลาเจนสิบกรัมต่อวันจะช่วยบำรุงผิวผมเล็บนะครับสิบกรัมก็เท่ากับหนึ่งซองนะครับถ้าเป็นยี่ห้อที่ผมทานอยู่นะครับแล้วผมวิจัยมาเองเลยก็คือคอลลาเจนคิวหนึ่งซองจะมีสิบกรัมอยู่แล้วดังนั้นใครที่ต้องการบำรุงผิวผมเล็บนะครับก็ทานแค่หนึ่งซองต่อวันพอแต่ถ้าใครก็ตามอยากบำรุงกระดูกกับข้อต่อลดการอักเสบที่เกิดจากข้อเสื่อมหรือลดโอกาสการเกิดข้อเสื่อมในอนาคตเราก็กินแค่สองซองหรือยี่สิบกรัมต่อวันนะครับดังนั้นใครสนใจสามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนแล้วสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากแอดมินผมได้ถ้าสิบนาทีหลังจากนี้แอดมินไม่ตอบข้อความนะครับสามารถทักใน ไลน์ แอท dr.team หรือ inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับส่วนใครก็ตามมีคำถามบอกว่าเราสามารถทานคอลลาเจนเยอะๆได้ไหมเพราะว่าเราอยากไปบำรุงข้อต่อบำรุงผิวผมเล็บเยอะๆผมบอกว่าเปลืองทุกคนคีย์แพงคือคำว่าเปลืองนะครับผมพูดตามตรงเลยคือต่อให้ผมผลิตเองจำหน่ายเองนะครับแล้วก็ทานเองนะครับผมจะไม่กินเกินวันละสองซองเพราะร่างกายของคนเราเนี่ยต่อให้รับคอลลาเจนมากกว่ายี่สิบกรัมต่อวันก็ไม่สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับดังนั้นรักทุกคนนะครับใครสนใจคอลลาเจนที่ผมทานอยู่ชื่อคอลลาเจนคิวสามารถพิมพ์คำว่าคอลลาเจนได้แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ว่าผมใส่คอลลาเจนไปแล้วใส่ส่วนประกอบอะไรไปบ้างที่ช่วยบำรุงผิวผมเล็บกระดูกข้อต่อรักทุกคนนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพดีแล้วก็ไม่เป็นข้อเสื่อมตลอดชีวิตแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ